สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่าน แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นคลิปเช้าประจำวันพุธนะครับวันพุธที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับมารีวิว ให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน อีกเช่นเคยนะครับมีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะ รีวิวมานำเสนอ ให้กับ พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับท่านไหนที่ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับช่องทาง Facebook พิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ อี พี นี้เป็นคลิปเช้าช่วงเช้าๆนะครับของวันพุธที่ สิบสอง ผมมีในส่วนของ Power Amp Watec นะครับก็ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานค่ายดีค่ายดังนะครับระดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะครับเป็นวาเทคนะครับเป็นรุ่น สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับมีทั้งหน้าหน้าเดิมนะครับตัวบอสเทคนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหน้าวาเทคนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับนิยมเอาไปขับเสียงกลางขับเบสนะครับตัวนี้ขับเบสลงสองโอห์มได้นะครับสิบแปดนิ้วดอก Challenger หกห้าศูนย์นะครับดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็ลงสองโอห์มได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับดอกกำลังวัตต์ที่ไม่สูงมากนักนะครับบอกเลยน้ำหนักนี้สุดยอดนะครับสำหรับตัว Power Amp ใช้ขับเบสลูกใหญ่ๆนะครับ ตัวแรกเลยนะครับขออนุญาตในส่วนของรีวิวดู body นะครับโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp หน้า Bosstec สภาพสวยๆนะครับเข้ามาภายในร้านอีกตัวหนึ่งนะครับหน้า Bosstec สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับก็ถือว่าเป็นลูกค้าดูแลดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้นะครับผม สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับตัวบอสเทคนะครับ หน้าวาเทคนะครับตัวนี้ตัวที่สองนะครับหน้าวาเทคก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับดูด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็น power amp สภาพใหม่ๆครับตัวนี้สภาพใหม่มากนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับผมอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับดูด้านหลังนะเป็นตัวสองฟิวนะครับตัวนี้สองฟิวทั้งสองตัวนะครับ ตัวบอสเทคนะครับบอสเทคก็สองฟิวนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวหน้าบอสเทคนะครับตัวนี้เออหน้าวาเทคนะครับขออภัยตัวนี้จะเป็นหน้าวาเทคนะครับสองฟิวเหมือนกันนะครับสภาพ ใหม่กิ๊กนะครับผม ใหม่กิ๊กทั้งสองตัวนะครับ ดู body นะครับโดยรวมนะครับผมตัวนี้นะครับ สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับบอสเทคนะครับตัวหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับวาเทคก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็น mix อนาล็อกนะครับของ Elto นะครับไลท์หนึ่งหกศูนย์สี่นะครับท่านไหนที่ยังมองหามีเข้ามาตัวหนึ่งนะครับเมื่อวานนะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติทุกช่องนะครับตัวนี้ไม่มีข้อแคกนะครับสไลด์หนึบๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เอฟเฟกของ Alesis นะครับ ท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว mix Elto Light หนึ่งหกศูนย์สี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับเป็น power amp Bosstec นะครับแล้วก็จะเป็น Watec นะครับราคา Bosstec อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ Watec อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับในส่วนของ Mix Elto นะครับดูนี้ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับฝากพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ mix Yamaha ยังอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ โอ สาม ดี นะครับ โอ ทรี ดี นะครับตัวนี้เป็น mix digital mixer นะครับ เยี่ยมๆเลยนะครับท่านไหนที่ สนใจนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อม rack นะครับผมพร้อม rack นะครับแล้วจะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว ตัวนี้ กลับด้านนะครับ ท่านไหนที่ยังมองหา อี คิว เอาไว้คัดมอนิเตอร์นะครับตัวนี้ อี คิว ใช้งานเล็กๆก็ได้นะครับสำหรับ อี คิว เป็นตัวหนึ่งชั้นนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอยู่ที่เก้าร้อยบาทสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็น rack นะครับ rack ใส่ วาเทค อาร์ เอส นะครับมีอยู่ สองตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ rack ใส่ power amp นะครับของ Compact นะครับ สวยงามนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสินค้า เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือสองก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ปากโหลดนะครับปากโหลดสองคูณสองนะครับเป็นแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตู้เปล่าใบละ สามพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ปากโหลดนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็น ด้านในนะครับจะเป็นในส่วนของตู้ พี เอส นะครับมีสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสิบสองนิ้วก็อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ อาร์ ซี เอฟ ก็มีนะครับสำหรับตู้ อาร์ ซี เอฟ ท่านไหนที่สนใจนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อใบนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับท่านไหนที่สนใจตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของแอมหน้าลายนะครับ แอมหน้าลายจะมี อยู่สองถึงสามตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี ตัว แอล ดี เอ็ม ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้ออกเสียงตามสายนะครับสุดยอดนะครับสับเสียงกลางก็ได้นะครับสำหรับตัว เอ็น พี อี นะครับมีลายในตัวนะครับสำหรับตัวนี้ เสียงตามสายหรือว่า งานประชาสัมพันธ์นะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว เอ็น พี อี นะครับผม แอล ดี เอ็ม ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับมีอยู่หนึ่งแท่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ Martin นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ เป็น Power Amp นำเข้านะครับตัวนี้เหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับ Martin นะครับตัวรุ่นใหญ่นะครับ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp Tekna นะครับ Tekna เป็นตัว พี เอ สองพัน อาร์ เอส นะครับก็ถือว่าขับสองคูณสองได้สบายๆนะครับสำหรับสิบแปดนะครับเป็น Power Amp รุ่นเก่านะครับ ตู้ Active นะครับตู้ Active ของ พี เอ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ Active นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับมีแอมในตัวนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับผมแล้วก็จะเป็น โซน mix อนาล็อกกันบ้างนะครับ mix อนาล็อกนะครับก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับสนใจตัวไหนก็ inbox โทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass สิบแปดนิ้วนะครับเป็นของใหม่นะครับของมือหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นเป็นแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ร้านนะครับแล้วก็จะโซนซ้ายมือนะครับขวามือก็จะเป็น ตัว เอ็ม พี Power นะครับเป็นตู้ sub bass สูตรเทอร์โบเหมือนกันนะครับตัวนี้ขนาด กว้างห้าสิบสี่สูง เจ็ดสิบสองหรือแปดสิบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไม่ว่าจะเป็น เอ เจ นะครับ เอ เจ สองคูณหนึ่งนะครับ ใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมพร้อม rack นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อม rack นะครับต่อใบนะครับผมมีอยู่สี่ใบนะครับสำหรับตู้สิบสองนิ้ว Audio Jockey นะครับสองคูณหนึ่งนะครับตู้พร้อมดอกนะครับ แล้วก็จะเป็น Behringer นะครับตู้ sub bass สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ Behringer นะครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่สนใจ Behringer แท้นะครับตัวนี้ตู้แท้พร้อมดอกนะครับพร้อมใช้งาน ใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแบบนี้ เป็น Active นะครับเป็นตู้ Active นะครับผมตัวนี้มี Power Amp ในตัวนะครับแท้นะครับแท้มาอ่า บูเช่นะครับผมตัวนี้ มีพรมสวยๆนะครับเดี๋ยวมีหนึ่งใบนะครับตัวนี้มีหนึ่งใบท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับใช้งานปกตินะครับไม่มีเบียดนะครับสำหรับดอกด้านในนะครับ ของ Behringer นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านไหนที่สนใจสินค้ามือสองเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับชอบเสียงเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนเครื่องปรุงนะครับในส่วนของ อี คิว นะครับก็พอมีนะครับเอฟเฟกต์นอกนะครับผมในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับก็ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันพุธที่สิบสองนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับตัวนี้ เครื่องใช้งานปกตินะครับบอสเทคนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัววาเทคนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเครื่องใหม่ๆนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับอยู่ใน rack ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็น power amp สภาพสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทั้งสองตัวนะครับอยู่ครบทั้งสองตัวนะครับ สองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ